สวัสดีจ้า มาดามสุ่ยสาวเมืองสกลนครชาแนลค่ะ มาพี่น้องมื้อนี้กินซอยจุจ้ะบ่ได้กินเป็นเดือนแล้วค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ก็เลยจัดสักหน่อยค่ะ มาค่ะพี่น้องเนื้อสดๆจ้ะพี่น้องจ้า งามบ่ค่ะพุ่นน่ะ คนจัดจานก็งามๆเลยค่ะพี่น้องแซ่บๆจ้ะมื้อนี้ มาจ้ะพี่น้องมามา มาคุณป้าคุณลุงมามา อ่ะแม่น้องปกป้องมาเด้อ กินนำกันจ้ะ แซ่บค่ะ
สาวคนสวยมาแล้ว
อืม
เอาอย่างจ้ะ ยายแมว บ่มีตู้เย็นนะบ่ กินข้าวแม่เนาะ
แซ่บค่ะ
โอ้แม่นมาถึงแล้วว่ะ
มา จะบ่ได้ย้ายสำนักบ่บัดเนี่ย สวัสดีจ้า มาดามสุ่ยสาวเมืองสกลนครชาแนลค่ะ มาพี่น้องมื้อนี้กินซอยจุจ้ะบ่ได้กินเป็นเดือนแล้วค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ก็เลยจัดสักหน่อยค่ะ มาค่ะพี่น้องเนื้อสดๆจ้ะพี่น้องจ้า งามบ่ค่ะพุ่นน่ะ คนจัดจานก็งามๆเลยค่ะพี่น้องแซ่บๆจ้ะมื้อนี้ มาจ้ะพี่น้องมามา มาคุณป้าคุณลุงมามา อ่ะแม่น้องปกป้องมาเด้อ กินนำกันจ้ะ แซ่บค่ะ
สาวคนสวยมาแล้ว
อืม
เอาอย่างจ๊ะ ยายแมว ผมไม่เคยเห็น
แซ่บค่ะ
โอ้ แม่นมาถึงแล้ววะ
สิบ่ได้ย้ายสำนักบ่บัดเนี่ย
มาดามสุ่ยขอขอบพระคุณทุกๆกำลังใจ ขอขอบทุกๆการรับชม ขอขอบทุกๆการคอมเมนต์ มาดามสุ่ยขอขอบพระคุณมากๆค่ะ มาเด้อจ้า มากินซอยจุ๊นำกันจ้ะพี่น้องจ้า บ่ได้กินโดนละค่ะ ซอยจุ๊ มื้อนี้ก็เลยจัดสักหน่อยจ้ะพี่น้องจ้า เนื้อสดๆจ้า ขอโทษขออภัยเด้อ ผู้ใดบ่กินดิบเนาะพี่น้องเนาะ โดนๆกินเทื่อหนึ่งจ้ะพี่น้องจ้า มื้อนี้คิดอยากก็เลยจัดจักหน่อยจ้ะพี่น้อง มาพี่น้องมากินนำกันจ้า ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อจ้าเด้อ ขอขอบพระคุณอีกครั้งค่ะ ผิดพลาดตรงใดมาดามสุ่ยขอโทษขออภัยเด้อจ้าเด้อ